สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะ หลังจากที่ถักกระเป๋าป๊อปคอร์นลูกเล็ก ใบก่อนหน้านี้เป็นทรงก้นเหลี่ยม เพื่อนๆก็อยากจะได้ทรงก้นกลมเลยขอให้นกทำคลิปวิดีโอสอน เลยจัดไปตามที่ขอสำหรับกระเป๋าใบนี้ถักจากไหมอูด้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมอูด้ง 1 ม้วนมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 165 กรัม นกใช้อยู่ 2 ม้วนครึ่ง ซับในสำเร็จทรงก้นกลมขนาดรอบปาก 26 นิ้ว แม่เหล็กแบบสอยขนาด 18 มิล ก้นกระเป๋าสำเร็จ เส้นผ่าศูนย์กลาง 7 นิ้วครึ่งหรือ 19 เซนติเมตร ด้ายพร้อมเข็มสอย โครเชต์ที่ใช้ 4.5 มิลในการถัก
ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักต่อก้นกระเป๋าสำเร็จนะคะ นี่จะเป็นก้นกระเป๋าสำเร็จ มันจะมีหมุดตรงนี้ให้เราหงายขึ้น ตอนเริ่มต้นไหมอูด้งเส้นจะใหญ่นะคะ ให้เราถักใช้เข็ม 4/0 ถ้าเป็น2หัว 4/0 ถ้าหัวเดียว 2.5 มิลนะคะ ถักลงไปก่อนเกลียวไหมขึ้นมา หงายหมุดขึ้นแบบนี้นะคะ ล็อก1ครั้ง ถักโซ่1นับเป็นหลักแรกหลักที่2ถักซ้ำ หลักแรกเราถักไปหลักเดียวนะคะ เราจะถักซ้ำในหลักที่2แล้วก็ ถักไป1หลัก หลักถัดไปถักซ้ำสลับกัน ถักสลับกันจนครบรอบ พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นมันจะเหลืออยู่3รูแบบนี้นะคะ ให้เราถักซ้ำ3รูนี้ลงไป2หลัก รูละ2หลัก ในแถวที่เราถักต่อจากก้นกระเป๋า มันจะมีจำนวนหลักอยู่ทั้งหมด 76 หลัก รูมันจะมีอยู่ 50 หลักนะคะ จากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวต่อไปเราจะเปลี่ยนหัวเข็มเป็นหัวใหญ่ 4.5 มิล ในแถวแรกเราก็จะถัก X ลงไป1หลัก ถัก X มาให้ถึงตรงที่มีหมุดตรงนี้นะคะ ถักบนทุกหลัก พอถักมาตรงตำแหน่งที่มีหมุดตรงนี้เราจะถัก X ลงไป2หลัก 1 2 จากนั้นก็ถัก X มาให้ถึงตรงตำแหน่งหมุด ให้มันครบ4หมุด เพื่อขยายหลักเราต้องการอีก4หลักนะคะ เพื่อให้ได้จำนวนรอบหลัก ก้นกระเป๋าอยู่ที่80หลัก พอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้าย หลักสุดท้ายเรา จะถักซ้ำลงไป2หลัก ถักเลื่อนห่วงจบแถว เราจะได้จำนวนหลัก 80 หลัก ต่อไปเราจะถักลายนะคะสำหรับลายอันนี้ก็จะเป็นแถวแรกของลาย ลายจะมีแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 นะคะ แถวที่ 1 เราก็จะถัก x แถวที่ 2 เราจะถักลายเป็นลายเม็ดข้าวโพดหรือลายป๊อปคอร์นเราจะถักพลิกกลับไปมาถัก x 1 แถวแล้วพลิกกลับในหลักแรกนะคะเราไม่ต้องถักโซ่ 1 ดึงห่วงขึ้น แล้วก็เริ่มถัก x ในหลักแรก ลายนี้ก็จะเหมือนกระเป๋าใบก่อนหน้านี้นะคะเพียงแต่ถักเป็นทรงกลม แล้วก็ถักพอ2คอพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอด ปลดไหมออกทีละ2ห่วงอยู่3ครั้งจะได้หลักที่ยาวแล้วก็เราก็จะถักสลับ x 1พอ2คอ1 x 1ถักสลับกันแบบนี้จนครบรอบ พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นหลักสุดท้ายจะเป็นที่พอ2คอนะคะเราเริ่มที่ x จะจบที่พอ2คอมันจะสลับกันพอดีหลังจากที่ถักพอ2คอเสร็จแล้วถักเลื่อนห่วงจบแถว ถ้าพลิกจากด้านนอกมันก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดหรือว่าลูกปอมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แถวต่อไป พอเราถักเลื่อนห่วงจบแถว พลิกกลับ ในหลักแรกเราไม่ต้องถักโซ่เวลาเราถัก ขึ้นแถวแรกนะคะไม่ต้องถักโซ่หนึ่ง ดึงไหมขึ้นแล้วเริ่มถัก x บนทุกหลัก ให้ได้จำนวนหลัก80เท่าเดิมนะคะ เราจะถัก x 1แถวแล้วก็ถักป๊อปคอร์นเล็กอีก1แถว พอถัก x มาจนถึงจุดเริ่มต้นถักเลื่อนห่วงจบแถว แล้วก็พลิกกลับ ในหลักแรก ถัก x หลักที่2ถักพอ2คอ ถักเหมือนกับแถวที่2เลยนะคะ x 1พอ2คอ1สลับกัน ตั้งแต่แถวที่ 4 ไปนะคะ จะสังเกตว่าลูกป๊อปคอร์นมันจะตรงตำแหน่งกัน X ก็จะตรงตำแหน่งกัน มันจะเป็นแนวตรงแบบนี้ขึ้นไป เราก็ถักให้ได้ตามความลึกของกระเป๋าที่เราต้องการ ถัก X 1 แถว ป๊อปคอร์น 1 แถว X 1 แถว ป๊อปคอร์น 1 แถว สลับกันขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักสลับกันนะคะ ป๊อปคอร์น 1 แถว X 1 แถวขึ้นมาให้ได้ตามความลึกของกระเป๋าที่เราต้องการของนกถักอยู่ นับแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จบที่ X ถัก X อีก 1 รอบเป็นแถวสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะถักสายกระเป๋านะคะ เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บ ให้สายกับตัวกระเป๋าติดกันนะคะ อันนี้เหลือไว้แล้วก็ถักโซ่ 5 จากนั้นถักโซ่ 1 ถัก x 1 พอ2คอ1 x 1 พอ2คอ1แล้วก็ x 1 พลิกกลับดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องถักโซ่1เราจะได้ลูกป๊อปคอร์น2จากนั้นก็ถัก x ไป 5 หลัก เราก็จะถักเหมือนตัวกระเป๋านะคะ พอถักเสร็จพลิกกลับ เริ่มต้นที่หลักแรกก็ถัก x 1 แล้วก็หลักที่2พอ2คอ หลักที่3 x หลักที่4พอ2คอ หลักที่5ถัก x แล้วพลิกกลับแล้วก็ถัก x ไป5หลัก อันนี้ก็จะเป็นสายกระเป๋านะคะ เราก็ถักให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ แล้วก็พอจบเราก็จบที่ป๊อปคอร์นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องถัก x ตัวนี้เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บความยาวตามต้องการของนกจะถักอยู่ทั้งหมด ถ้านับเป็นแบบนี้นะคะ 22 เมตร ถักแบบนี้อยู่ 2 เส้น หลังจากที่เราถักสายทั้งสองข้างเสร็จจากนั้นเราจะเอาปลายสายมาเย็บติดกับขอบปากกระเป๋า เราจะใช้เข็มเย็บนะคะ อันนี้ วิธีเย็บ เราก็จะเอาปลายไหมแล้วมาเย็บตรงนี้นะคะ เกี่ยว กะวางตำแหน่งให้เหมาะสม เย็บให้ติดแล้วตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย เราก็เย็บแบบเดียวกันทั้งสองข้างวางตำแหน่งให้มันตรงกันทั้งสองข้าง หลังจากที่เราเย็บสายทั้งสองข้างเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะถักตัวฝากระเป๋าเพื่อมาติดตกแต่งหรือว่ามาใส่ตรงกลางเพื่อไม่ให้ปากกระเป๋ามันอ้าแบบนี้นะคะสำหรับวิธีถักเราจะถักในรูปแบบเดียวกันกับสายกระเป๋าสายกระเป๋าเราถักอยู่ 5 เราใช้โซ่ 5 แต่นี้เราจะใช้โซ่ 7 นะคะ เริ่มต้นเหมือนสายกระเป๋าเลย เริ่มจากหลังจากที่ถักโซ่ x 1พอ2คอ1 x 1พอ2คอ1 x 1พอ2คอ1แล้วก็จบที่ x แล้วก็ถัก x 1 แถว แล้วก็ถักตามลายเดิมนะคะ อันนี้เราก็จะถักตามความยาวที่เราต้องการของนกถักอยู่ 1 นับแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แถวสุดท้ายเราไม่ต้องถัก x นะคะ จะจบที่ลายที่เราทำลายป๊อปคอร์นแบบนี้ ตัดเก็บซ่อนปลายไหม อันนี้จะเป็นตรงปลายที่เราจะเอาไว้แต่งด้านหน้า อันนี้จะเป็นตรงจุดเริ่มต้นเราจะเอาไว้เย็บติดกับตัวกระเป๋าด้านหลัง วิธีเย็บเราก็จะเย็บเหมือนสายนะคะ ใช้ปลายไหมที่เราเหลือไว้เย็บตรงร่องตรงนี้นะคะ กะวางตำแหน่งให้เหมาะสม
หลังจากที่เราเย็บ ตัวฝาติดกับตัวกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้า ฝาปิดแบบนี้เราจะใช้แม่เหล็กขนาด 18 มิลใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยให้แม่เหล็กทั้ง2ชิ้นมันติดกับตัวกระเป๋านะคะ อันนี้จะเป็นตัวแต่งด้านหน้าหรือฝากระเป๋าที่ไว้ปิดตรงกลาง จากนั้นเราจะใส่ซับในนะคะสำหรับวิธีการเย็บนกขอข้ามขั้นตอนการเย็บเราก็จะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยเย็บซับในให้ติดกับขอบปากกระเป๋า ถ้าอันนี้นกใช้ ซับในสำเร็จรอบปาก 26 นิ้วนะคะ มันจะพอดี ถ้ามือเพื่อนๆคนไหนถักไปแล้วมันหดวิธีใส่นะคะ ให้เราถ้าซับมันใหญ่จนเกินไปให้พับขอบด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างมันก็จะพอดีนะคะ บางทีมือของแต่ละคนน้ำหนักมือก็ไม่เท่ากันของนกใส่รอบปาก 26 นิ้วก็จะได้พอดีเลยนะคะ
หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จเพื่อนๆก็ถักตุ๊กตาพวงกุญแจมาห้อยติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ